สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไอจะมาทำแกงส้มค่ะ โดยเอาผักที่เราไปเก็บมานี่แหละค่ะมาใส่เนาะ ตอนนี้ไอเอาเอ่อน้ำพริกแกงส้มนะคะ เอามาละลายกับน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ติดเตาไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงค่ะ เรามีกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็ผักกูดค่ะ ไอเลือกผักกูดที่ก้านยาวนะคะ ไอชอบที่ก้านยาวหน่อย แล้วก็มีหัวไชเท้าค่ะ หัวผักกาดนั่นเอง วันนี้ไอใช้ปลากระป๋องนะคะทุกคน แล้วก็เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลากระป๋องที่ไอโขลกไว้นะคะ เกิดการแข่งกันในครัวนะคะ เย็นนี้พี่ขุนบอกว่าจะกินเบาๆ นางก็เลยจะนางก็เลยต้มข้าวโอ๊ตกินค่ะทุกคน แต่ไออ่ะก็จะทำแกงส้ม ก็ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะ แต่ก็หุงข้าวไว้ เพราะว่าไอก็ยังไม่หิวอ่ะ ตอนเที่ยงพากันกินลาบหมูไง แล้วไอก็แบบว่าแน่นไปหมดเลยนะคะ เยอะอินแต่หุงนี้เห็นแล้ว
Jag är hungrig.
อ๋อพี่ขุนหิว แต่ไม่หิวนะ รอน้ำเดือดทุกคน ไอกำลังคิดว่าไออ่ะจะปรุงปรุงน้ำปรุงน้ำก่อนนะคะ ถ้าน้ำแกงส้มอร่อยแล้วไอถึงจะใส่ผักลงไป ไอคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังจะเดือด แล้วพริกแกงส้มเนี่ยไอซื้อมา จะเปรียบเทียบก็พันปีแล้ว คือซื้อมาน่าจะสองปีแล้วอะทุกคน เออ ก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะ <laughs> แต่ก็จะกินอ่ะ เออ Jag vet inte om du vill smaka på den.
Nej, det blir macklunch, eller mack, mackkvällsmat idag.
Ja.
Så vill jag inte blanda med något annat.
Inte blanda igen.
Har du köpt en ny sax eller har du tagit från något annat rum?
Nej, saxen som jag köpte länge sedan.
Mm.
Det var tre pack.
Ja.
Så det ligger i våran fack här.
Okej.
มันมีรสชาติ เปรี้ยวแล้วนะคะ เปรี้ยวจากพริกแกง เพราะฉะนั้นไอก็จะปรุงรสเลยนะคะ ดีแล้วล่ะที่ชิมก่อน เพราะว่า เผื่อใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปเลยเดี๋ยวโอ้โห ใส่น้ำปลาสักประมาณสามช้อน แล้วก็เราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปอีกสักประมาณ สองช้อน น้ำมะขามเปียกนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ เป็นเป็นอะไรที่จะออกรสหวานนิดนึง Jag pratar med kameran. Om du undrar.
Ja.
อืม เปรี้ยวได้ใจ แต่ขอเค็มอีกหน่อย เค็มนี้ใส่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะพอแล้ว อย่าหวานมาก แล้วเราก็จะใส่ เดี๋ยวนะคะ อาจจะใส่ไอ้ หัวไชเท้าลงไปก่อน เพราะว่าเขา อาจจะสุกยากที่สุด หัวไชเท้า แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเติมเนื้อปลาลงไปเพิ่มนะคะ ใส่ลงไปทั้ง น้ำปลากระป๋องเลยค่ะ อันนี้ น้องเจ้ยนะคะ เขาแนะนำเมนูมา น้ำแกงเรารสชาติ อร่อยแล้วนะคะ ไอก็ปรุงจนได้รสนะคะทุกคน มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็ มีน้ำมะขามเปียกแค่นี้เองค่ะ ปรุงให้มันได้นะคะทุกคน ตามที่เราชอบ เดือดเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาผักลงเลยนะจ๊ะ จริงๆอ่ะไออ่ะมีสูตรในหนังสือนะคะ คือมันก็ต้องมีกุ้งเนื้อกุ้งอ่ะตำลงไปด้วย คราวนี้กุ้งอ่ะมันอยู่ในช่องแช่แข็ง แล้วมันก็เป็นกุ้งที่แบบว่าเหมือนติดมากันติดเป็นแผงอย่างเงี้ยทุกคน ไอก็เลยแบบขี้เกียจนะคะ ก็เลยใช้ปลากระป๋องแทนเลยนะคะ เอ่อเดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปเลย จริงๆถ้าเป็นแกงส้มสูตรที่บ้านไอนะแม่ไอเขาจะใส่ใบใบแมงลักด้วยนะ แต่ใบแมงลักหมดค่ะ ตอนนี้ร้านตลาดไทยก็ยังไม่เปิดนะคะ เขาเปิดรับออเดอร์เฉพาะทุเรียนค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกผักเผือกอะไรเงี้ยเขายังไม่ได้เอามาขายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังทำการรีโนเวทร้านของเขาอยู่นะคะ ไอก็ใส่น้ำเยอะมาก ผักกูดของไอนะคะ ก็คือไออะแช่น้ำไว้ทั้งคืนเลยไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นนะคะ มันก็จะมีแบบมีความเฉาบางบางก้านนะนะคะ มีความเฉาบ้างแล้วก็มีตรงตรงก้านเขาจะมีแบบเปลี่ยนสีด้วยอะค่ะ ตรงที่เราเด็ดเขาอะเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ย สีแบบนี้ค่ะ สีคล้ำๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผักปลอดสารพิษทุกคน เข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะคะ ป้าเบียบ ป้าเบียบมาแซวได้ได้เก็บกับเขาแล้วได้กินกับเขาแล้วอะไรประมาณนี้แหละขำป้านะ ป้าป้าระเบียบเนี่ยแกก็จะแบบว่า แกก็เป็นแบบมาส่งกำลังใจให้ไออยู่เรื่อยๆนะคะ แกก็แบบคืออยากให้ไอแบบ ได้เก็บผักเหมือนเพื่อนคนอื่นที่เขาได้เก็บอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อืมโอ้ทุกคนใส่ผักลงไปแล้ว น่าทานมากเลย เดี๋ยวไอจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เดือดคลักเดือดคลักๆเลยทุกคน คิดถึงแกงส้มผักกระเฉดเนาะ เดี๋ยวไอจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ ปิดไฟเลย ขออนุญาตนั่งกินอย่างนี้นะคะทุกคน เอาโถมาวางนะคะ <laughs> ให้ทุกคนเห็น โอ้มันยังร้อนๆอยู่อ่ะ มันยังร้อนๆอยู่ อืม พอมันมันสุก มันเข้าเนื้อเข้าน้ำ รสชาติมันกลมกล่อมมาก ดีนะที่ไม่เติมน้ำปลาลงไปอีกผักกูดของเราค่ะ ที่ก้านยาวๆแหละทุกคน เวลามาใส่ใน ในแกง มันอ่อนอัวรัวจ้ะ กะหล่ำปี โอ้ร้อน เมนูนี้แซ่บจ้ะ <laughs> ขอบคุณน้องเจ้ยค่ะที่แนะนำเข้ามาเนาะ ปกติก็เคยเฮ็ดกินอยู่จ้ะไอ้แกงส้มใส่ปลากระป๋องแต่ว่า มันนานมากแล้วทุกคนจนจำบ่ได้ละ ปกติอาจจะใส่แบบ เอ่อปลาซาบะแล้วก็กุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวเหนียวจนแบบ ไอหุงในหม้อหุงข้าว เอาข้าวมะลิผสมข้าว ไรซ์เบอร์รี่แล้วก็เอาข้าวเหนียวไปผสม มันก็เลยเป็นข้าวแบบ เหนียวเหนียวเลียนแบบข้าวเกาหลีอะค่ะ เคยดูในช่องเกาหลีที่เขากินโชว์อะ ข้าวเขาจะเหนียวมากทุกคน อืมแล้วหอมด้วย หอมข้าวก่ำ ไอใส่ข้าวเหนียวก่ำด้วยนะข้าวเหนียวดำ ในนี้มีข้าวสี่ชนิด ติดมือเลย มาชิมให้ทุกคนดูแล้วเดี๋ยวจะไปละ ไม่อยากทำคลิปยาวนะคะ อร่อยมากๆ <laughs> ทุกคนลมพายุกำลังเข้า คาดว่าพรุ่งนี้ฝนจะตก ไปแล้วอ่ะ แซ่บจ้ะมีแฮงกินข้าวแบบนี้มีแฮงจ้ะ